วันนี้เป็นวันคริสต์มาสกำลังจะย้ายโรงแรมนะคะ แต่ก็คือต้องเดินเพราะว่าไม่มี Public Transport ไงเพื่อน ข้าวหน้าเป็ด มีคนและรถติดอยู่ในทุกรูปไป หารถไม่ได้เลยเว้ยแก ฮัลโหลค่ะทุกคนกลับพบกับช่องแพรแพรพิชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเลยนะคะ เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า จริงๆก็ไม่เช้าแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆแพรบอกว่าร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยแทบจะปิดกันหมดทั้งเมืองเลยนะคะ รวมทั้ง Public Transport รถเมล์ tube อะไรก็คือไม่วิ่ง นะคะ เราก็เลยอยากจะมาถ่ายให้ทุกคนดูกันว่าแล้วเราจะใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่ามันปิดขนาดนี้ กินอะไรเดินทางยังไง แล้วมันจะมีอะไรที่แบบให้ทำได้ไหมนะคะ เห็นว่ามันแปลกดีนะคะ ไม่เหมือนที่ไทยที่แบบครึกครื้นรื่นเริงในวันคริสต์มาสนะคะ แต่ที่นี่เขาอยู่กับครอบครัวนะ ตอนนี้แพรกำลังจะย้ายโรงแรมนะคะ แต่ก็คือต้องเดินเพราะว่าไม่มี Public Transport ไงเพื่อน เดินค่ะ เดินกับกระเป๋าหนึ่งใบค่ะ ที่ใหญ่มากด้วยยังไงดี บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็พลุกพล่านอยู่นะ เพราะว่ารถเยอะมากมายเลยนะคะ ทุกคน อ่า พบเจอร้านเปิดหนึ่งร้านก็คือ เค เอฟ ซี นะคะ ทุกคน นอกนั้นก็ไม่เปิดเลย ซุปเปอร์ก็ไม่เปิดแม่ อยากจะกินน้ำก็ไม่เปิดให้กิน สถานีรถไฟนะคะ ทุกคนก็คือปิดประตูไปเลยจ้า ปิดประตูเหล็กไปเลยจ้าทุกคน เหมือนประตูที่บ้านเรามากเลยเนาะ แต่ดูดีแบบเงียบกริบเลยจ้า ไม่มีไม่มีคนเลยอะโอ้บรรยากาศเงียบมากแม่ นี่ฉันอยู่คนเดียวในโลกนี้หรือเปล่า แกคือไม่มีใครเลยเว้ย คือถ้าไม่ใช่แบบตรงถนนหลักอะถ้าแบบเป็นตรงแบบบ้านคนอะคือเงียบมากแม่ เดินผ่านเห็นต้นนี้พอดีเลยทุกคน ทุกคนว่ามันเหมือนต้นวิลโลปะที่อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะเหมือนเนาะ ซูมแป๊บ นี่ทุกคนดูนะ เห็นปะ มันเป็นตุ่มๆตรงปลายเหมือนกันเลยอะแล้วก็มีแบบ เออก้านก้านก้านยาวๆยาวๆมา น่ากลัวใช่ย่อยเหมือนกันนะ อ่า น้องกาเต็มไปหมดเลยจ้ะตอนนี้ น้องกาตัวใหญ่มาก ทุกคนเห็นปะที่เกาะอยู่บนอยู่บนกำแพงสีเขียวอะฮะน้อง น้องตัวใหญ่นะ
กำลังจะไปหาข้าวเที่ยงกินกันนะคะ ทุกคนก็คือเรียก Uber เราหนึ่งเพราะว่าไม่มีรถเลยนะคะ ระหว่างทางอ่ะตามร้านต่างๆเขาก็ยังมีเปิดไฟอยู่บ้างนะคะ อันนี้ Piccadilly Circus ก็จะเริ่มแบบเออรื่นเริงขึ้นบ้างนะคะ เหมือนทุกคนจะมากองกองกันอยู่แถวๆนี้หมดเลยนะ จุดหมายเราก็คือไชน่าทาวน์นะคะ ทุกคนเพราะว่าอ่านในเน็ตมาแล้วเขาบอกว่ามีร้านอาหารเปิดอยู่ที่นั่น
ตอนนี้มาอยู่ที่ไชน่าทาวน์นะคะ ทุกคนคือคนเยอะมากแม่ เพราะว่าร้านอาหารเขาเปิดเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนคือมันก็มีบางร้านที่ปิดแต่ว่าก็มีร้านที่เปิดเยอะเหมือนกันแล้วไอ้ทุกร้านที่เปิดก็คือคนแน่นมากก็คือประมาณว่าหาร้านอื่นกินไม่ได้แล้วต้องมากินที่นี่กันนะคะทุกคนตอนนี้วันนี้นะคะดูดิคนเยอะนะพลุกพล่านเลยมากินข้าวที่ร้านอาหารจีนนะคะทุกคนอันนี้เป็นข้าวหน้าเป็ดอร่อยนะใช่ไหมมากินกาแฟที่ร้าน Starbucks ค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นร้านกาแฟแทบจะเดียวที่เปิดอยู่นะคะแต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็แทบไม่มีที่นั่งนะคะทุกคนมาเดิน Regent Street ค่ะทุกคนคนน้อยมากดีเวอร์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 แล้วเขาก็ยังเปิดไฟให้เหมือนเดิมด้วยร้านค้าเขาก็เปิดไฟให้นะคะแต่ว่าแต่ว่าเขาไม่เปิดขายนะแค่เปิดไฟให้เฉยๆ
บรรยากาศที่นี่ตอนเย็นๆนะคะทุกคนก็คือเลิศมากเพราะว่าคนน้อยอยู่นะคะเวลาจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรก็คือสะดวกมากประกอบกับแบบอากาศก็กำลังเย็นแสงไฟก็คือสวยงามมากนะคะคือไวบ์ดีมากมีความแบบ festive Christmassy มากๆเลยนะคะทุกคนแต่พอเริ่มค่ำขึ้นเรื่อยๆเริ่มมืดอ่ะก็คือคนพลุกพล่านขึ้นมาเลยนะคะ
นี่เห็นป้าน้องนางฟ้าอยู่ข้างหลังก็คือคนที่นี่เยอะเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนคล้ายๆกับเมื่อวานมากๆเลยอาจจะมีแบบน้อยลงแค่นิดเดียวการที่ช็อปต่างๆปิดไม่ได้ช่วยให้คนน้อยลงนะคะถ่ายรูปกับไฟยากเหมือนเดิมมีคนและรถติดอยู่ในทุกรูปไปแต่ไฟสวยมากเช่นกันเดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
อันนี้คือแอบเก็บบรรยากาศของ Carnaby Street ที่อยู่ติดๆกับ Regent มาให้ดูนะคะ
ทุกคนตอนนี้คือกำลังเดินทางกลับโรงแรมนะคะแต่คือหารถไม่ได้เลยเว้ยแกคือมันมี Bolt กับ Uber ใช่ปะแต่
Uber อ่ะคือคิดแพงมากประมาณห้าสิบปอนด์แม่งขึ้นราคาเยอะมากเลยทั้งที่ขามายี่สิบปอนด์เองเว้ยแกก็เลยเปลี่ยนไปเป็น Bolt แต่คือ Bolt ก็คือหา driver ไม่ได้เลยแล้ว
ตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากก็เลยคิดว่าอาจจะเดินไปเรื่อยๆเพราะว่าประมาณห้ากิโลนะคะทุกคนก็คือจะถึงโรงแรมอาจจะเดินไปเรื่อยแล้วก็เรียกพยายามเรียกรถต่อไปจนกว่าจะได้ไม่แน่ใจว่าจะได้รถก่อนหรือว่าจะถึงโรงแรมก่อนนะคะในจุดนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนเราพยายามเรียก Uber จนได้มาแล้วหนึ่งคันแต่ว่าไม่รู้เขาจะ cancel เราไหมแต่ตอนนี้เราพยายามยืนรอเขาอยู่ขอบคุณค่ะที่ไม่ต้องทำให้เราต้องเดินห้ากิโลนะคะขึ้นมาบน Uber แล้วนะคะทุกคนหากันเกือบไม่เจอแต่เราก็หากันจนเจอ
แต่เราก็หา
เหมือนเพลงนั่นเองนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็สบายใจแล้วกลับโรงแรมได้อย่างปลอดภัย วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเป็น vlog หนึ่งวัน Christmas Day in London นะคะทุกคน ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บาย ให้ดูน้องนางฟ้าเต็มๆนะ